สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้พบกับวิชาภาษาไทยนะคะกับครูผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภัตราอุตมังค่ะเรามาเรียนรู้เรื่องของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเขียนนะคะก็จะพบกับครูในเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ภาษาอธิบายบรรยายแล้วก็พรรณนาค่ะวิชาภาษาไทยเนี่ยเราใช้การในการสื่อสารฟังดูพูดอ่านเขียนนะคะการอธิบายการบรรยายแล้วก็การพรรณนาเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาในเรื่องของการใช้ภาษาในการอธิบายเรามาดูก่อนเนาะการอธิบายเนี่ยหมายถึงอะไรพรรณนาหมายถึงอะไรแล้วก็ บรรยายหมายถึงอะไร ความหมายของการอธิบายบรรยายพรรณนานะคะเมื่อไหร่ที่เราต้องต้องอธิบายนะคะก็คือเมื่อเมื่อเราต้อง ต้องการทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะอย่าง คำจำกัดความในความหมายโดยรวมเนี่ยอธิบายบรรยายพรรณนาเนี่ยคือการแสดงความคิดที่เราต้องการส่งสารอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะทั้งการฟังดูการพูดแล้วก็การเขียน เมื่อเราต้องการอธิบายก็คือต้องการให้เกิดความเข้าใจเมื่อเราต้องการบรรยายก็คือต้องการให้รู้เรื่องราวนะคะเมื่อเราต้องการบรรยายหรือการเล่าเรื่องการพรรณนาก็คือมีจุดประสงค์ให้เกิดจินตนาการนะคะเกิดภาพตามที่เราแสดงภาพหรือเราต้องการให้ผู้รับสารเกิดภาพตามที่เราสื่อสารซึ่งวิธีการทั้งอธิบายบรรยายพรรณนาเนี่ยก็มีกลวิธีต่างๆที่จะทำให้เราสื่อสารกับผู้รับสารได้ได้เข้าใจนะคะ ในการบรรยายอธิบายแล้วก็พรรณนาเนี่ยสัมฤทธิผลของการสื่อสารเหล่านี้เกิดจากการที่เราทำ เรื่องทั้งหมดนะคะทำให้ผู้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนในเรื่องราวที่แสดงถ้าเกิดเขาเข้าใจว่าเราเล่าเรื่องเช่นตื่นเช้ามาเราอยากจะเล่าเรื่องละครเมื่อคืนที่ดูนะคะเราก็บรรยายเรื่องของละครที่เราดูไปแล้วเพื่อนเข้าใจเพื่อนฟังรู้เรื่อง เราอยากจะอธิบายวิชาภาษาไทยในเรื่องที่เราเรียนไปแล้วให้เพื่อนเข้าใจ เราอธิบายแล้วเพื่อนเข้าใจก็แสดงว่าเราพูดรู้เรื่องหรือพรรณนานะคะเราไปเห็นภาพที่สวยงามมากเราอยากจะ เล่าให้เพื่อนเห็นภาพตามที่เราสื่อสารถ้าเพื่อนเห็นภาพแล้วเพื่อนบอกโอ้สวยจริงๆอยากไปบ้างอยากไปเที่ยวนะคะเห็นสถานที่เหล่านั้นก็แสดงว่าเราสร้างภาพเราเกิดภาพเราทำให้เพื่อนเนี่ยเกิดภาพนึกภาพตามที่เราเข้าใจได้นะคะสร้างภาพนี้ในในที่นี้สร้างภาพในความหมายของการสื่อสารทางภาษานะคะไม่ใช่แสลงที่เราพูดถึงว่าอุ๊ยสร้างภาพในความหมายไม่ดีเนาะ ครูอย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วตอนต้นการอธิบายก็คือการทำให้ผู้อื่นเข้าใจในความจริงความสัมพันธ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมแล้วก็ทางธรรมชาตินะคะวิธีการอธิบาย keyword ก็คือทำให้เกิดความเข้าใจ keyword ของการอธิบายคือเข้าใจนะคะครูให้วงวงคำว่าเข้าใจเลยซึ่งการอธิบายก็มีวิธีการต่างๆกันในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการอธิบายไว้ห้ารูปแบบเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องใช้ต่อๆไปไม่ว่าในตอนนี้ที่ใช้สำหรับการสอบเข้าเตรียมตัวที่จะเข้ามหาวิทยาลัยการทำข้อสอบหรือเป็นพื้นฐานในการเขียนเป็นพื้นฐานในการทำบทพูดทำยังไงให้คนอื่นเข้าใจมันมีวิธีการหลากหลายคำว่าอธิบายเนี่ยจึงสำคัญนะคะการเรียนภาษาในที่นี้ก็คือปูพื้นฐานของเรียนไปให้นักเรียนมีวิธีการที่จะสื่อสารกับผู้อื่นให้เข้าใจแจ่มแจ้งตามที่ครูบอกไปแล้วตอนตอนต้นนะคะวิธีการอธิบายเนี่ยมีทั้งหมดห้าวิธีการนะคะซึ่งนักเรียนอาจจะใช้ทั้งห้าวิธีการผสมกันหรือว่าเลือกรูปแบบรูปรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้เวลาการอธิบายนะอันที่หนึ่งนะคะวิธีการที่ที่อธิบายก็คือจะเป็นวิธีชี้แจงตามลำดับขั้นนะคะหรือใช้ตัวอย่าง หรือเป็นการเปรียบเทียบความเหมือนแล้วก็ความต่างหรือชี้สาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันหรือการให้นิยามเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าทั้งห้ารูปแบบเนี่ยใช้ในบริบทใดบ้างนะคะการชี้แจงตามลำดับขั้นตอนก็คือเราใช้ตามการอธิบายกิจกรรมการปฏิบัติหรือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นกระบวนการ การทำอาหารเป็นกรรมวิธีเช่นการทำอาหารหรือการ บอกขั้นตอนในการทำสิ่งต่างๆที่จะต้องเรียงลำดับขั้นอันนี้ในข้อสอบนักเรียนก็จะเจอเรื่องของการถามเกี่ยวกับว่าข้อความข้างต้นเป็นการอธิบายแบบใด ชนิดใดนะคะก็จะเห็นเขาก็บางทีก็จะให้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับการวิธีการทำอาหารทำกับข้าวนะทำต้มยำให้มาแล้วก็ให้นักเรียนดูว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นขั้นตอนแบบไหนบางทีบางลำดับข้ามขั้นตอนได้บางทีข้ามขั้นตอนไม่ได้เช่นอันนี้ตัวอย่างที่ครูนำมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างจากในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเก่าที่เขานำมาให้ดูเป็นวิธีการอธิบายแบบชี้แจงตามลำดับขั้นนำเครื่องแกงโขลกรวมกันให้ละเอียดผัดใส่ผัดในน้ำมันจนหอมใส่เนื้อปลาดุกผัดจนปลาสุกใส่น้ำพอน้ำเดือดใส่มะเขือพวงฟักทองหน่อไม้กระชายใบมะกรูดพริกไทยอ่อนปรุงรสด้วยน้ำปลาชิมรสใส่ใบกะเพรายกลง ดูอย่างนี้แล้วก็อาจจะน้ำลายไหลตามไปนะคะหรือว่านักเรียนอาจจะเอ๊ะมันคือการทำกับข้าวแบบไหนถ้าใส่กระชายอันนี้ครูก็ น่าจะเป็นมะเขือพวงฟักทองหน่อไม้พวกแกงป่าพริกไทยใช่ไหมคะอันนี้ก็มีขั้นตอนที่หนึ่งตั้งแต่นำเครื่องแกงนำเครื่องแกงมาโขลกนะคะผัดน้ำมันขั้นตอนที่สอง ใส่เนื้อปลาดุกใช่ไหมคะบางทีก็จะเขียนไปผัดจนปลา สุกนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ห้า ใส่น้ำพอน้ำเดือดใส่มะเขือพวงนะคะ แล้วก็ใส่พวกผักต่างๆ พอขั้นตอนที่เจ็ดก็ปรุงรสชิมรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลายกลง อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เรียงลำดับขั้นนะคะ บางทีถ้าข้ามขั้นก็หรือสลับขั้นก็อาจจะทำให้กระบวนการขั้นตอนเปลี่ยนไป อันนี้เป็นตัวอย่าง การอธิบายแบบที่สองนะคะ คือการอธิบายแบบใช้ตัวอย่างค่ะ การใช้ตัวอย่างก็คือจะทำให้เราเห็นภาพนะคะ เมื่อเห็นภาพตามเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนมากขึ้น เมื่อเราต้องการอธิบายหลักการวิธีการหรือข้อความรู้บางอย่างนะคะ ที่เข้าใจยาก ตัวอย่างต้องเป็นตัวอย่างที่สื่อความ นะคะ แปลว่าหรือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนตรงกับสิ่งที่เราต้องการสื่อ นะคะ ลองมาดูเนาะ การทำงานของอวัยวะต่างๆต้องเป็นระบบและระเบียบ ร่างกายจึงอยู่เป็นปกติและเจ้าของร่างกายจึงจะรู้สึกสบายดี เมื่อใดอวัยวะต่างๆเกิดความขัดข้อง อันนี้พูดถึงร่างกายใช่ไหมคะ เราบอกว่าเอ้ยร่างกายถ้าเกิดมันไม่ปกติเกิดความขัดข้อง อาทิก็ยกตัวอย่าง เอ๊ะ เกิดความขัดข้องคืออะไร อาทิ อาทิก็อาทินะคะ เช่นก็เช่น เราจะไม่เอามามารวมกันเป็นอาทิเช่นนะคะ อาทิก็คือเท่ากับเช่นนั่นเองจะได้ไม่ซ้อนเนาะอาทิเกิดอุบัติเหตุโลหิตไหลออกนอกเส้นโลหิตในสมอง เป็นการไม่อยู่ในระเบียบของการสูบฉีดโลหิต เจ้าของร่างกายก็จะล้มป่วยเป็นอัมพาตหรือถึงแก่ชีวิตได้ อ่า อันนี้คือตัวอย่างของร่างกายที่เกิดความขัดข้อง คนที่ไม่เคยรู้เรื่องก็จะเข้าใจ อ๋อ ร่างกายเกิดความขัดข้องเช่นนี้เองนะคะ เป็น เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของ โรคโรคต่างๆที่เกิดขึ้น ก็อธิบายเกี่ยวกับการทำงานของอวัยวะต่างๆ แบบที่สามเป็นการอธิบายเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่าง ใช้เมื่อไหร่ที่เราจะต้องการบอกว่าอะไร อะไรเหมือนอะไรต่าง ต้องการเอาพวกนี้มาอธิบายเมื่อมันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะคะ หรือสิ่งที่ผู้รับสารยังไม่คุ้นเคยมาก่อน ก็ต้องหาสิ่งที่ไม่เคยที่เราเคยรู้จักหรือคุ้นเคยมาเทียบเคียงนะคะ เช่นบอกว่าอุ๊ยไปเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง สัตว์ประหลาดตัวนี้ ถ้าบอกว่าสัตว์ประหลาดมันต้องประหลาด ต้องไม่เคยเห็นใช่ไหม อันนี้ครูยกตัวอย่าง เหมือนกับให้เราเห็นภาพนะคะ ถ้าประหลาดมันต้องไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ประหลาดก็ต้องเอาสิ่งที่เคยรู้จัก อ๋อ สัตว์ประหลาดตัวนี้มีหูเหมือนกระต่าย เริ่มเป็นตัวอะไร มีหูเหมือนกระต่าย มีงวงแบบช้าง มี เขี้ยว มีเขี้ยวเหมือนเสือ อ่ะ เริ่มสามชนิดแล้วนะคะ เริ่มไปกันใหญ่ อ่ะ ก็เริ่มเห็นภาพนะคะ ว่ามันคือตัวอะไร เพราะฉะนั้น อ่ะ ลองดูตัวอย่างเวลาอธิบายสิ่งที่เปรียบเทียบความเหมือนและความต่างนะคะ ถ้าเกิดสอนอ่ะเวลาเราดูเนื้อหาวิชาความรู้สอนเรื่องคลื่นเสียงแน่นอนว่าไม่มีใครเคยเห็นว่าคลื่นเสียงมันมีลักษณะยังไงและวิธีการอธิบายว่าคลื่นเสียง มีลักษณะ คล้ายๆกับคลื่นบนผิวน้ำเราเคยเห็นคลื่นบนผิวน้ำที่เวลาเราโยนก้อนหินลงไปมันก็จะกระจายเป็นวงออกไปใช่ไหมคะ มียอดคลื่นช่วงคลื่นท้องคลื่น และมีการกระเพื่อมกระจายออกไปเหมือนเหมือนกันนี่คือสิ่งที่เหมือนใช่ไหมคะแต่ที่ต่างก็คือคลื่นเสียงนั้นมนุษย์ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่คลื่นบนผิวน้ำนั้นแลเห็นได้ด้วยตาเปล่าอันนี้เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบความเหมือนแล้วก็ความต่างเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อคลื่นเสียงเหมือนกับคลื่นบนผิวน้ำแต่ต่างกันคือเรามองไม่เห็นนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเรามองเห็นมันก็จะมีลักษณะเหมือนคลื่นบนผิวน้ำ อ่ะอันนี้ตัวอย่างที่สามนะคะวิธีที่สี่ที่ใช้อธิบายก็คือชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันสาเหตุกับผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันสัมพันธ์กันก็คือเราใช้เมื่อเราต้องการอธิบายเชิงวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างสาเหตุกับผลลัพธ์ให้เรารับสารนะคะเข้าใจเรื่องต่างๆได้ชัดเจนขึ้นโดยปกติ สาเหตุนะคะกับผลลัพธ์มันน่าจะสัมพันธ์กันเมื่อเกิดเช่นยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเจอสาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันนะคะเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมน้ำท่วมรถเลยติดอันนี้ง่ายๆที่เราเจอกันอยู่ทุกๆวันนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผล ฝนตกน้ำจึงท่วมอันนี้แบบง่ายๆนะคะที่ในในการอธิบายที่ชี้สาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กัน ในตัวอย่างนี้ก็จะพูดถึงเราบอกว่าเราสังเกตมีครูครูขีดเส้นใต้คำว่าจึงที่เป็นสันธานเชื่อมนะคะเราเรียนในหลักภาษามาและหลักภาษาก็เป็นการเชื่อมโยงกับการใช้ภาษานั่นเองนะคะถ้าเราเห็นคำว่าจึงสันธานหรือคำเชื่อมเนี่ยก็แสดงว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผลหรือมีสาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกี่ยวเนื่องกันการเดินทางในสมัยก่อนเราใช้เกวียนหรือช้างหรือม้าถ้าไปทางบกถ้าเดินทางทางเรือก็ใช้เรือพายหรือเรือแจวการเดินทางกินเวลานานผู้ที่มีอุปนิสัยทางกวีจึงแต่งคำประพันธ์พรรณนาหนทางที่ไป นะคะแต่งคำประพันธ์พรรณนาหนทางอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าสาเหตุคือเมื่อก่อนการเดินทางใช้เวลานานนะคะก็ไม่ได้มีมหรสพไม่ได้มี สื่อมือถือ iPad ให้เราดูเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนก็จะต้อง อ่าใช้วิธีการแก้เบื่อนะคะด้วยการ แต่งหนังสือบ้างร้องเพลงบ้างนะคะก็เป็นวิธีการฆ่าเวลานะคะในการในการเดินทางนั่นเองอันนี้ก็สังเกตสาเหตุผลลัพธ์จากสันธานคำว่าจึง วิธีที่ห้าการให้นิยามค่ะให้นิยามก็คือใช้อธิบายความหมายของคำศัพท์เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันอธิบายความหมายของคำศัพท์นะคะเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันโดยต้องให้นิยามที่มีรายละเอียดพอสมควร บอกว่าสิ่งนั้นจัดอยู่ในประเภทไหนแตกต่างจากสิ่งอื่นๆในประเภทเดียวกันอย่างไรการนิยามจะบอกว่าง่ายก็ก็ง่ายนะคะหรือยากก็ก็ยากเพราะว่านิยามยังไงให้ครอบคลุมนะคะแล้วก็กระชับสั้นเข้าใจได้ชัดเจนอันนี้นิยามเนี่ยจะจะเป็นสิ่งที่ อธิบายอะไรต่างๆได้ชัดเจนที่สุดนะคะแต่ว่าการนิยามเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะคะทำยังไงจะต้องนิยามที่มีรายละเอียดแล้วก็ มีคำอีกคำหนึ่งที่ครูให้ก็คือกระชับไม่เยินเยอะอ่ะเช่นเราพูดคำว่านักเรียนใช่ไหมคะผู้ฟังส่วนใหญ่ของครูก็เป็นนักเรียนถ้าเราถามว่านักเรียนคืออะไร ถ้านิยามตามช่วงอายุนะคะแล้วก็การศึกษาจริงๆก็มีหลายนิยามใช่ไหมคะเราก็บอกว่านักเรียนคือผู้ที่อยู่ในวัยเรียนตั้งแต่อายุสามขวบจนถึงสิบเจ็ดปีก่อนจะถึงภาวะนักศึกษาในมหาวิทยาลัยบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยนิยามนี้ครอบคลุมหรือไม่ครอบคลุมก็ขึ้นอยู่กับบริบทในการที่เราจะสื่อสารนะคะว่าเราจะใช้นิยามไหนให้ครอบคลุมนั่นเองอ่ะงั้นครูจึงบอกว่าเวลาคิดนิยามก็ต้องเข้าใจเรื่องหรือรู้รู้เรื่องนั้นดีพอสมควรจึงจะอธิบายและนิยามเรื่องนั้นได้หรือบอกว่าความรักรักคืออะไรอันนี้ก็ยากแล้วนะคะเพราะรักในนิยามของหลายคนอาจจะแตกต่างกันไปเธอก็อาจจะนิยามความรักของเธอในใจก็ได้นะคะต่อไปเราเราพูดถึงสุดท้ายละเรามีวิธีการอธิบายห้า ห้าแบบใช่ไหมคะตามที่ครูบอกไปที่อธิบายยังไงให้สำฤทธิ์สำฤทธิ์ผลสำฤทธิ์ผลก็คืออธิบายยังไงให้มัน สามารถประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการได้หนึ่งข้อมูลต้องถูกต้องชัดเจนสองนะคะมีรายละเอียดเหมาะสมสามภาพและสื่ออื่นๆประกอบการอธิบายอย่างที่เราเคยได้ยินบอกว่าภาพภาพเดียวมีค่าเท่ากับถ้อยคำถึงพันคำในการอธิบายเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะเนื้อความล้วนๆนะคะเราอาจจะใช้ภาพประกอบใช้สื่อใช้แผนผังใช้กราฟิกซึ่งมีหลายแบบเดี๋ยวนี้ก็นิยมที่จะใช้ภาพสื่อเช่นที่เราเรียกว่าทำอินโฟกราฟิกในการอธิบายนะคะเพราะว่าเราเรียกว่า รูปแบบในการเข้าใจการสื่อสารของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบฟังก็จับใจความได้ใช่ไหมคะเคยสงสัยไหมคะเพื่อนบางคนนั่งฟังเลคเชอร์นั่งฟังครูสอนอู้จดได้เยอะแยะประเด็นสำคัญถูกต้องหมดบางคนพอมีภาพปุ๊บถึงจะเข้าใจชัดเจนอันนี้เราก็เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ยังไงที่จะเป็นตรงกลางนะคะคนที่ เรารู้แล้วว่าวิธีการอธิบายเป็นยังไงเราก็นำมาประยุกต์ใช้ทั้งห้าแบบว่าเราต้องการแบบไหนลองดูนะคะแล้วก็ใช้สื่อใช้ภาพประกอบด้วยการเขียนการสื่อสารแบบที่สองนะคะการเขียนหรือการส่งสารแบบที่สองเราเรียกว่าการบรรยายนะคะการบรรยายคือการเล่าเรื่องการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันโดยชี้เห็นถึงฉากสถานที่เวลาสาเหตุสภาพแวดล้อมบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือผลที่เกิดจากเหตุการณ์ถ้านักเรียนฟังตามคร่าวๆตอนนี้นะคะการเล่าเรื่องอย่างน้อยโครงเรื่องที่ปรากฏนะคะเรียนก็ต้องตอบคำถามห้าข้อได้ที่คำถามห้าข้อที่บอกว่าใคร นะคะทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ แต่ครูเขียนว่าเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ อย่างไรอันนี้เป็นโครงเรื่องของการเล่าเรื่องทั้งหมดเป็นการเล่าเรื่องทั้งหมดที่จะ พูดหรือส่งสารหรือสื่อสารพูดหรือเขียนให้คนอื่นเข้าใจในการเล่าเรื่องอ้าวบรรยายแบบ วิธีการบรรยายมีอาจจะสี่พอสรุปได้สี่แบบนะคะก็คือบอกว่าใครเมื่อกี้ที่ครูบอกนะใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรนะคะตอบคำถามห้าข้อก็จะทำให้เราเล่าเรื่องนะคะเช่น ฉันเดินไปที่ตลาดเมื่อกลางวัน อย่างรีบเร่ง อันนี้อาจจะบอกว่าเพื่อซื้อของเพื่อซื้อของให้ทันเวลานะคะผลที่ตามมาก็คืออย่างรีบเร่งเพื่อให้ทันเวลาอันนี้เป็นการเล่าเรื่องบรรยายใช่ไหมคะเรียงลำดับเหตุการณ์ก็ได้นะคะหรือสลับเหตุการณ์ก็ได้หรือเลือกเฉพาะเหตุการณ์สำคัญก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีการบรรยายจริงๆคำสำคัญหรือ keyword จะอยู่ที่ข้อหนึ่งที่ที่ครูบอกนะคะเล่าให้ได้ก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนักเรียนจับประเด็นให้ได้ก่อนนะคะแล้วต่อมาสอง สาม สี่เนี่ยเป็น advance แปลว่าบางทีเขาจะเล่าเรื่องแบบเรียงลำดับเหตุการณ์ก็ได้สลับก็ได้หรือเลือกเฉพาะเหตุการณ์สำคัญมาเล่าก็ได้นะคะหรือใช้วิธีต่างๆผสมกันอย่างที่ครูบอกนะคะแทรกการพรรณนาแทรกบทสนทนาตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือผู้บรรยายเข้าไปมีบทบาทในการเล่าเรื่องนะคะใช้คำแทนตัวว่าฉันผมข้าพเจ้าก็จะเห็นในการเล่าเรื่องหลายๆอย่างในการแต่งนิทานบางทีก็เป็นมุมมองของผู้เล่านะคะ การพรรณนาคำว่าพรรณนานะคะคำนี้เราอ่านว่าพรรณนา นะเขียนนอนเนนแล้วก็นอนหนูนะคะมีอ่านออกเสียงให้ถูกด้วยพรรณนาคือการสร้างภาพอย่างที่ครูบอกตอนต้นทำให้เกิดจินตภาพให้รายละเอียดของสิ่งต่างๆนะคะ keyword ให้รายละเอียด แล้วก็บวกความรู้สึกให้รายละเอียดบวกความรู้สึกโดยมุ่งให้นึกภาพตามเห็นภาพตามเกิดจินตนาการเพราะเกิดจินตนาการเราก็จะดูว่ามีภาพเอ่อเป็นการใช้คำที่ สวยงามประณีตใช่ไหมคะแล้วก็มี อาจจะมีอุปมาโวหารประกอบด้วยนะคะวิธีการพรรณนามีหลากหลายเช่นแยกทีละส่วนนะคะแยกทีละส่วนประกอบเช่น บนใบหน้าประกอบด้วยตาหูจมูกปากตาเหมือนตาตาของฉันเหมือนตาแมวตากวางเนาะ จมูกของฉันเหมือนชมพู่ปากของฉันเป็นกระจับนักเรียนรู้จักกระจับไหมคะปัจจุบัน อ่าปากของหรือว่าชี้ลักษณะเด่นใช่ไหมคะใบหน้าของฉันมีแก้มหรือมีดวงตากลมโตอันนี้ก็ชี้ลักษณะเด่นใช่ไหมคะการใช้ถ้อยคำอันนี้ก็คือการอุปมานะคะหรือการใช้โวหารไม่ใช่แค่อุปมา อ่ะมีหลายอันนะคะการใช้ที่เราเรียกว่าโวหาร ภาพพจน์ นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดต่อไปโวหารภาพพจน์นะคะ อ่า การแยกส่วนประกอบที่ครูบอกยกตัวอย่างตอนต้นนะคะคืออธิบายพรรณนาแต่ละส่วนให้แจ่มแจ้งชี้เห็นว่าแต่ละส่วนส่งเสริมกันยังไงเชื่อมโยงให้เป็นความเดียวกันนะคะชี้ลักษณะเด่นหาลักษณะเด่นของสิ่งนั้นแล้วพรรณนาให้แจ่มชัดเช่นอย่างที่ครูบอกเราอยู่บนใบหน้านะคะนักเรียนก็ลองดูเวลาจะอธิบายอะไรหรือพรรณนาหรือเล่าเรื่องในการทำอะไรเนี่ยเอาจากสิ่งใกล้ตัวเปรียบเทียบที่หน้าดูหน้าตัวเองเนาะอ่าลักษณะเด่นบนใบหน้านะคะแก้มปากตาคิ้วคางนะคะใช้ถ้อยคำที่ครูบอกต้องรู้จักคำมากพอนะคะหรือบางทีเราใช้คำว่ามีคลังคำคลังคำเกิดจากอะไรนักเรียนอ่านนะคะนักเรียนอ่านหรือว่า อ่านมากฟังมากที่ที่เราเคยใช้ว่าพหูสูตรใช่ไหมคะเราก็จะมีคลังคำเลือกใช้คำที่เหมาะสมทั้งเสียงความหมายเกิดจินตภาพภาพที่เกิดขึ้นในจินตนาการมีโวหารภาพพจน์ นะคะแล้วก็เราบอกว่าอุ๊ยพอใช้ใช้ถ้อยคำในการพรรณนามันก็จะดูมากกว่าปกตินะคะถ้าเราใช้ศัพท์ของเราก็คือจะเวอร์เวอร์วังอลังการไปนะคะ อ่ะบทพรรณนาโวหารบนท้องฟ้าเช่นบอกว่าเมื่อพระอาทิตย์ค่อยๆเดินทางลาลับฟ้าอย่างเงียบๆนะ ท้องฟ้าเบื้องหน้าก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนสีสันสีชมพูค่อนไปทางสีม่วงก็ค่อยๆแจ่มชัดฟ้ากำลังกระเจิงสีเหมือนสีสันแห่งนามธรรมท้องฟ้าที่เราเห็นเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ในแต่ละวันมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีเพียงเพื่อนั่งชื่นชมท้องฟ้าสีงามอันนี้ก็จะเห็นภาพของท้องฟ้านะคะที่ค่อยๆพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองแต่ว่าแทนที่เราบอกว่าพระอาทิตย์กำลังตกเราก็จะบอกว่าพระอาทิตย์ค่อยๆเดินทาง ลาลับฟ้าอย่างเงียบๆนะคะอ่ะลองดูแบบฝึกหัดสักหนึ่งข้อนะคะอันนี้เป็นข้อสอบเก่านะคะก็บอกว่าปีโอเน็ตปีห้าสิบนะคะข้อความต่อไปนี้เป็นการอธิบายแบบใดการเดินทางในสมัยก่อนใช้เกวียนหรือช้างหรือม้าถ้าไปทางบก ถ้าเดินทางทางเรือก็ใช้เรือพายหรือเรือแจวการเดินทางกินเวลานานผู้ที่มีนิสัยทางกวีจึงแต่งคำประพันธ์พรรณนาหนทางที่ผ่านไป ข้อสอบนี้ยังมีสี่ช้อยนะคะข้อหนึ่งบอกว่าใช้ตัวอย่างข้อสองกล่าวตามลำดับข้อสามชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันข้อสี่เปรียบเทียบความเหมือนหรือความต่างครูน่าจะเอาไปออกแบบเป็นเกมโชว์ทักษะการจับใจความเนาะเพราะเมื่อกี้ข้อนี้ถ้านักเรียนฟังมาตั้งแต่ต้นก็จะตอบครูได้เลยเพราะครูยกเป็นตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นอะไรคะเราก็สังเกตจาก keyword คำว่าจึงใช่ไหมคะพอคำว่าจึงก็ต้องเป็นสาเหตุผลลัพธ์นะคะหรือเป็นที่บอกว่าเป็นสันธานหรือเป็นคำเชื่อมนะคะมีคำเชื่อมที่บอกเหตุและผลก็ต้องตอบข้อสามนะคะ อ่าข้อยี่สิบนะคะข้อใดไม่ใช่การเขียนแบบบรรยายถ้าเวลามีคำปฏิเสธในข้อสอบก็อยากให้ดูคำปฏิเสธไปด้วยนะคะข้อที่ไม่ใช่การเขียนแบบบรรยาย อ่าข้อหนึ่งนะคะปลาหนักสามสิบกิโลกระแทกผิวน้ำเสียงดังมันหงายท้องขึ้นมาอยู่ครู่หนึ่งก่อนพลิกกลับแล้วผุบหายลงสู่ใต้น้ำ บรรยายไหม อ่า น่าจะใช่ใช่ไหมคะ พ่อครัวรีบปีนรีบปีนขึ้นหลังคาอุ้มอุ้มไอ้โต้งลงมาล่ามไว้หยิบผ้าขนหนูออกมาเช็ดขนให้มัน ข้อสามรถยนต์คันหนึ่งเลี้ยวออกจากถนนใหญ่เข้ามาในซอยและจอดอยู่ใกล้ปากทางหลายนาทีข้อสี่เขายังจำใบหน้าท่าทางของเธอได้ติดตาเธอเป็นคนอ้วนหน้าอิ่มแก้มแดงเรื่อเหมือนดอกหงอนไก่บานอุ๊ยเจอคำว่าเหมือนละเราเลือกข้อสี่นี่แหละเพราะว่าเป็นการ พรรณนาแน่ๆเลยมีการใช้โวหารนะคะบรรยายต้องเล่าเรื่องธรรมดาอีกสักข้อหนึ่งนะคะข้อ ก็เป็นข้อสอบเก่าเหมือนกันนะคะข้อใดใช้โวหารการเขียนต่างจากข้ออื่นครูอยากให้นักเรียนวงคำว่าต่างไว้เวลาทำข้อสอบนะคะเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้นพร้อมพร้อมกับเสียงที่ทุกคนเปล่งออกมาว่าทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ อันนี้ก็เป็น พร้อมดังก้องไปทั่วบริเวณนะคะมองไปทางไหนเดี๋ยวดูทั้งหมดก่อนเนาะมองไปทางไหนสีเหลืองอร่ามสะพรั่ง ไปทั่วบริเวณอันนี้เป็นพรรณนาแน่ๆเลยเพราะว่ามีอะไรคะอร่ามสะพรั่งสีกระดำกระด่างให้ภาพนะคะข้อสามเสียงผู้คนตะโกนก้องไปทั่วว่าทรงพระเจริญแสงแดดที่แผดกล้ากับรู้สึกอบอุ่นอ่าให้ความรู้สึกก็เป็นพรรณนา เห่เรือ เสียงเห่เรือก้องกังวานตามผืนน้ำท่ามกลางอาทิตย์ยามเย็นที่สาดแสงสีเหลืองทองจับเป็นประกายหมู่ยอดเจดีย์ก็เป็นพรรณนา อ๋อข้อหนึ่งนี่เองที่เป็นการบรรยายเรื่องนะคะ อ่ะเราก็ทำข้อสอบเรื่องการอธิบายบรรยายพรรณนาไป สามข้อนะคะอ่ะสามข้อก็เป็นเรื่องสามเรื่องในการใช้ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ครูก็หวังว่าเวลาไปทำข้อสอบนักเรียนจะแยกทั้งเรื่องการอธิบายที่ต้องการให้คนเข้าใจนะคะ บรรยายต้องการให้รู้เรื่องบอกลำดับเหตุการณ์ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็พรรณนาก็คือสร้างภาพทำให้เกิดภาพจากจินตนาการหรือมีโวหารภาพพจน์เข้ามาด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะกับครูอาจารย์สุพัตราอุตมังก็หมดเวลาแล้วนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำข้อสอบได้แล้วก็ได้รับความรู้ในการทบทวนอย่างเต็มที่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ